สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนเลยนะครับนะช่างวิทย์ เลิงนกทาดำเนินการนะครับวันนี้จะซ่อมในส่วนนี้ครับ หัวโคมคาดหัวไฟฉายคาดหัวจริงๆแล้วงานนี้ไม่รับงานแล้วนะ แต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็อยากให้ช่างวิทย์ซ่อมให้ เพราะลูกค้าค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ปัญหา <coughs> ปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นมากับผมโดยตรง ปัญหาเกิดขึ้นว่า ลูกค้ามาบ่นไงซื้อมายังไม่ถึงเดือน พังซะละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านนั้นเอามาขายขายเอาของไม่มีคุณภาพมาขายอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าลูกค้ามีปัญหาแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าเกิดว่าผมซ่อมไปมันได้สองวันเนี่ยผมจะต้องถูกบ่นแบบนี้อย่างแน่ๆผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่รับแต่สุดท้ายแล้วก็ ถึงได้รับไว้ลูกค้าไม่รีบอะไรเงี้ยนะ ก็กลายเป็นว่าเอา นะครับ มูลค่าสี่ร้อยบาทบอกว่าซื้อมาอย่างนั้นเอาตัวนี้ก็คือที่ชาร์จไฟ เสียบปลั๊กชาร์จไฟ ตัวนี้ก็หายไปเห็นไหม รูรูเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูไฟที่อะแดปเตอร์ชาร์จกัน มีไฟบ้างครับตั้งมิเตอร์ที่สิบโวลต์ ดี ซี เพราะไฟที่ออกมาจากตรงนี้ไม่น่าจะเกินห้าโวลต์นะ เราก็วัดไฟ หาอะไรมาจิ้มจิ้มเข้าไปในรูหน่อยเพราะว่าสายมิเตอร์มันเข้าไปไม่ได้ ก็จับกาวไปเส้นครับโอ้ที่ชาร์จไม่มีไฟเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับที่ชาร์จไม่มีไฟอ่ะ ที่ชาร์จก็จะเป็นเนี่ยครับแบบนี้อ่านะครับมาดูกันเป็นที่สายขาดหรือเปล่าเป็นที่เครื่องพังนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะ โอ้โหสุดยอดมาก เป็นอะไรแบบติดผิวหน้าด้วย มีซีแตกด้วยนะครับมีซีแตกนะครับ ไอซีตัวนี้มัน มันไม่น่าจะมีขายหรอก ก็เนื่องจากว่ามัน ไม่น่าจะแพร่หลายนะครับพอไม่แพร่หลายผู้นำเข้าก็ไม่มีผู้เอามาสำรองไว้ก็คงจะไม่เอามา อ่านะครับก็ประมาณนั้นนะนะ แล้วก็มี ซี ซี ที่แตกบวมแบบนี้นะครับแต่หลักใหญ่ใจความอยู่ที่ ซี ตัวนี้ระเบิดแตกแล้วเรียบร้อยนะเพื่อน สามสามเจ็ดอะไรของเขาเนี่ย อันนี้ส่วนนี้ไม่มีแน่ๆนะครับ อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อในส่วนของตัวนี้ใหม่เนี่ย คิดว่าน่าจะง่ายกว่านะครับในส่วนของไอ้ตัวชาร์จนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ไม่น่าจะได้ละ อ่ะทีนี้ นะครับกรณีแบบนี้เดี๋ยวลองเอาอะแดปเตอร์นะครับมาต่อเข้า ดูนะครับ ว่าในส่วนตัวหัวโคมนั้นจะใช้งานได้ไหมนะครับเพื่อนๆก็เอาไฟจากอะแดปเตอร์ต่อเข้ามาตรงนี้เลย นะครับ นี่ไฟนะเพื่อนแจ็คขาดในด้วยนะครับตัวนี้ อืมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะเพื่อน แจ็คขาดในนะครับ ไฟมานะ แต่ว่าวัดตรงแจ็คไม่มีไฟนะจ๊ะนะครับก็แสดงว่าสายขาดในลองดึงดูนะเพื่อนลองดึงดูเผื่อสายมันหลุดออกมาได้ ถ้าหลุดออกมาไม่ได้มันขาดตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วนะแจ็คนี่ขาดในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อเครื่อง เครื่องชาร์จพัง สายแจ็คจะเอามาใช้ขาดในนะครับแล้วมาดูกันนะครับมาดูตรงนี้ต่อนะครับว่า หัวโคมแบตเตอรี่แบบนี้ มีอะไรมีเซ็นเซอร์มีอะไรของเขานะมันเซ็นเซอร์ไปเพื่ออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้มันมันจะมียางอยู่ตรงนี้ยางไม่มีแล้วล่ะพอไม่มีแล้วล่ะนี่ก็คงจะต้องตามไปดูนะว่าทำไมเขาต้องมีแผ่นวงจรต้องแกะออกมาได้ไหม น่าจะได้นะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเขามีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับจะต้องมีปุ่มกดอะไรแบบนี้มีแผ่นวงจรมีแผ่นหนึ่งมีแบตเตอรี่สองเซลล์นะครับ แผ่นวงจรนี้มีชื่อแผ่นวงจรว่า เอ คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง ครับ เอ คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง ข้างในนะครับก็มี ไอ ซี การควบคุมการปิดเปิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในแผ่นวงจรนี้ นะครับ อืมนะ นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็แตกไปนะครับเพื่อนนี่ครับตัวสวิตช์ก็มีความยาวอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้คิดว่าในส่วนของแบตเตอรี่คงไม่มีไฟแล้วล่ะ นะครับ หรือว่าจะมีอยู่เราก็อาจจะต้องมา เปิดสวิตช์ตัวนี้ดูนะครับการเปิดสวิตช์ตัวนี้ดูก็ เราก็หาอะไรมาเขี่ยๆหน่อยแล้วกันแถวๆนี้ พอที่จะให้เขานำไฟฟ้าก็ไม่มีนะเดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ครับมีไฟไหมนะครับ ไทมิเตอร์สิบโวลต์นะครับวัดตรงแบตเตอรี่นะครับสายแบตเตอรี่สีดำสีแดงนี่นะครับ เดี๋ยววัดดูหน่อยนะ อ่านะครับแบตเตอรี่ อ่อนแล้วนะครับปกติเขาจะประมาณ สามจุดเจ็ด ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ในกรณีนี้ก็คือแบตเตอรี่เขาอ่อนแล้วนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนนี้โดยการ เอาอะแดปเตอร์มาต่อเข้าไป นะครับ มาต่อเข้าไป เพราะว่าในส่วนของแจ็คนี่พังแล้ว ทีนี้นะครับได้ดำเนินการต่อสายไฟแจ็คตรงนี้เพื่อที่จะมาพยายามชาร์จในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ โดยให้มีแรงดันไฟ สี่จุดสอง โวลต์นะครับเพื่อน แล้วผมก็เอามาเสียบ เพื่อนจะสังเกตได้ว่ามิดอิ่มสิมเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่า ผมจะต้องมาวัดดูในแรงดันไฟที่มันมาตรงแจ็คนี้มาไหม มาแล้วนะครับ สี่จุดสอง นะครับ ถูกโหลดไปเหลืออย่างนี้นะครับ เพราะว่าแรงดันไฟจะต้อง ถูกดึงลงไปที่แบตเตอรี่เนี่ยครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอให้แบตเตอรี่มีไฟมากกว่าเท่าที่เพื่อนเห็นในในตอนแรกก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าเครื่องเขาจะเปิดติดหรือไม่อย่างไร นั่นก็หมายความว่าผมต้องเสียบชาร์จไว้ แล้วผม จะต้องทิ้งไว้แบบนี้ ห้า นาที สิบ นาทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวมีไฟแล้วค่อยว่ากัน ทีนี้นะครับเพื่อนๆดำเนินการในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เอาเหลาห้านาทีนะครับ ห้า นาทีนี้จะส่งผลให้มีไฟเกิดขึ้นที่แบตเตอรี่มากกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรก็มาดู โอ้ ไฟก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ อืม แล้วทีนี้มาดูว่าเปิดติดไหมนะครับ ก็หาอะไรมาจิ้มๆตรงสวิตช์เนี่ย เพราะว่าสวิตช์เขาแตกอยู่นะครับ ตัวเดิมแตกอยู่นะ โอ้ ติดนะครับ ติดอยู่นะครับ ติดอยู่ กดหนึ่งครั้งติดนะ หนึ่งครั้งติด โอ้ มีสว่าง มีหรี่นะครับ เปิด ก็ติดสว่างเลย แล้วก็กดอีกครั้งจะหรี่นะ แล้วก็กดอีกครั้งก็ปิด สว่างหรี่ปิด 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 เออ แล้วทีนี้เซ็นเซอร์สองตัวนี้เขามีไว้เพื่ออะไร โอ้ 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 ดีดี นี่ โอ้โห แวบ โอ้ เหมือนมีเวทมนต์เลย แวบ แวบ เออ เริ่มสนุกแล้วแหละ แวบ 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 <laughs> ประมาณนี้ ก็น่าจะ อืม ก็ดีอีกแบบนะ เวลาใช้งานนะครับ ไม่ต้องกดสวิตช์ตัวนี้บางทีการกดสวิตช์เป็นเรื่องที่ลำบากหน่อย ถ้าอยากจะปิดนี่กว่าจะเอามือมา กดตรงนี้ก็อาจจะ ลำบากหน่อยก็อันนี้เลยน่ะเห็นไหมปุ๊บจะเหมือนมีเวทมนต์เห็นไหมเพื่อนโอ้มันก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงนะเวลาเพื่อนไปใช้งานนะครับในกรณี ในกรณีอยากปิดฉุกเฉินปุ๊บ เออเดินไปเดินไปปุ๊บเอ้ยอยากปิดฉุกเฉินปุ๊บ เอามือลูบหัวดับเลย อ้าวดีเหมือนกันพูดถึงนะครับในส่วนนี้ ผมก็คงจะต้องดำเนินการ เปลี่ยนสวิตช์นี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะมียางตรงตรงปุ่มกดก็ ตอนนี้ให้ละไว้ถึงที่เข้าใจว่าผมไม่มียางในตรงนั้นก็คงจะต้องเอาสวิตช์ขายาวๆหน่อยมาให้ผู้ใช้ได้กดได้ อืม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  อืม <laughs> เอา ว่ากันไปนะครับ ไอซีตัวนี้ เออเนาะดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับในการประยุกต์ ประยุกต์การซ่อมเนี่ยก็น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าสวิตช์ตัวเดิมนะครับมีความยาวอย่างนี้นะเพื่อนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยปิดอยู่นี่เอานะครับแต่ผมจะใช้ในส่วนของสวิตช์ที่ยาวขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เนื่องจากว่านะครับ เจ้าตัว ตัวยางที่อยู่นี้ลูกค้าบอกว่ามันหล่นหายไปแล้วมันที่เรียบร้อยแล้วหาไม่เห็นละนะครับ ก็เอาเอาเป็นว่าสวิตช์ของผมที่จะใส่มันต้องสูงขึ้นมาอย่างนี้นะพูดถึงนะนะครับสูงขึ้นมาอย่างนี้หน่อยนึงนะ นะครับก็เอาสวิตช์ตัวเดิมออกแล้วก็บัดกรีเข้าไป จุดบัดกรีมีสี่จุดแค่นี้เองนะครับ ก็ดำเนินการไปในส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่นี่ก็ถอดเข้าออกก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการลัดวงจรแล้วก็วงจรก็จะพังอะไรเงี้ยนะ เอ้า โอ้โหหัวแรงไม่ได้เร่ง นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็หาเทปพันสายมาพันไว้นะครับจุดนี้นะนะครับเอาออกแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็ทำการละลายสวิตช์ออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ก็คงไม่ใช่อะไรเรื่องเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับสำหรับช่าง Electronic นะครับ ก็เนื่องจากว่าการละลายตะกั่วนี่มันทำทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ ก็จะเกิดความชำนาญนะครับนะเพื่อนๆนี่ชำนาญมากนะผมก็ทำเป็นเหมือนเหมือนกับผู้ชำนาญนะเพื่อนเห็นไหม นี่ผมก็ให้ตะกั่วเข้าไปสี่ขาอย่างนี้นะ นะครับสี่ขาให้ตะกั่วเข้าไปแล้วเพราะว่าจะไอ้ไอ้ตะกั่วนี้จะนำพาความร้อนไปสู่การละลายนั่นเองนะเพื่อนนะเห็นไหมครับเหมือนคนชำนาญเลยนะเห็นไหม แล้วก็หล่นไปนู่นนะครับ เนี่ยครับเราก็ได้พื้นผิวแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราก็เอาสวิตช์ตัวใหม่มาใส่แต่มันต้องดูก่อนว่าเราต้องตัดขาอะไรพวกนี้ด้วยไหมนะ ตัดขาให้มันพอดีแล้วก็วางแปะลงไปก็บัดกรีแค่นั้นเองสบายๆครับเพื่อน มันต้องสุดยอดแน่ๆก็ใส่สวิตช์เข้าไปนะครับ ไฟก็ลองต่อเข้าไปดูนะผมดึงออกนะพูดถึงนะหัวแรงตอนนั้นมันหลีอยู่ อ่าทีนี้มันหัวแรงใช้งานได้แล้วก็อาบัดกี เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปเนาะ นี่ก็แน่นแล้วล่ะนะครับก็สวิตช์ดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเป็นสีฟ้าเลย กดอีก สีฟ้าก็ดับ กดอีก ก็ดับไฟด้วย เออ เออมันทำยังไงอะ อ๋อมันต้องกดให้มีสีฟ้าก่อนนะเออถึงจะสั่งงานได้ นะครับสีฟ้าก็คือออนเครื่อง standby เอามือมาผ่านปุ๊บติดเลย นั่นก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปกดสวิตช์บ่อยเนาะพูดถึงเนาะ นะครับสวิตช์กดขึ้นมาปุ๊บสีฟ้าปุ๊บ เออจะปิดเครื่องชั่วคราวปุ๊บอ่ะเจาะเอาเปิดก็เจาะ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  โอ้มวนละค่อย อ่ะไปประกอบเข้าไปครับ <laughs> งานต้องมันก็มีงานอื่นอีกเลยผมก็เล่นอยู่เนี่ย อ้าว มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะพูดถึงแล้วนะครับ แล้วมันก็จะโผล่ออกมาหน่อยนึงนะเพื่อนนะ นะครับเนี่ยโผล่ออกมาหน่อยนึง เพื่อนก็จะได้กดง่ายขึ้นเพราะว่ายางตัวนี้มันหายไปเออลืมดูลืมดูเดี๋ยวปิดก่อน ลืมดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่วางแผนในการที่จะ ดำเนินการซ่อมต่อไปเพราะว่านี้ไม่จบนะครับเพราะว่าที่ชาร์จเขาพังอยู่ ดูในส่วนของแบตเตอรี่หน่อยนะครับเพื่อนๆ โอ้ย แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับไม่มีไม่มีแผ่นวงจร บี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือมานี่เลยครับมานี่เลยนะครับแบตเตอรี่ไม่มี บี เอ็ม เอส ยอดมากเดี๋ยวผมประกอบก่อนครับเดี๋ยวเราอะไรต่อ ใส่ผิดข้างอีกต่างหากก็เอาวางไป นะครับเดี๋ยวผมประกอบเข้าไปก่อนนะเพื่อนครับ ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเข้ามานะครับสวิตช์โผล่หน่อยนึงนะครับเราจะได้กดตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหม อะไรก็ผ่านไปไม่ค่อยได้กดพันเพื่อทีนี้ ช็อตต่อไปนะครับ ปิดก่อน คือ ในส่วนของที่ชาร์จเพื่อนนะ ตัวนี้พังละ ไม่น่าจะหาในส่วนของ ไอ ซี นี้ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็น ไอ ซี ที่ไม่ได้รับความนิยมในเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเครื่องชาร์จเครื่องนี้ผู้สำรองอะไรก็คงจะไม่ได้สำรองมาเพื่อจำหน่ายแน่ๆ ทีนี้ผมจะทำแบบนี้นะเพื่อนตามแผนงานก็คือ ในช็อตนี้นะครับผมจะให้ลูกค้านำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ มาเอง แล้วผมจะทำการแก้ไขวงจรในส่วนของ ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนั่นน่ะ ให้จ่ายแรงดันได้ สี่จุดสอง โวลต์นะครับเพื่อที่จะมาชาร์จเครื่องนี้ เพราะว่าถ้าใส่แจ็คที่ห้าโวลต์นะมาใส่แจ็คเสียบปุ๊บแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะเสื่อมเพราะว่ามันไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับต้องแก้ไขแรงดันจากที่ชาร์จแบตมือถือให้เหลือ สี่จุดสอง โวลต์นะจาก ห้า โวลต์ให้เหลือ สี่จุดสอง ครับ แล้วก็จะใช้กับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไปได้นั่นเอง แล้วทีนี้ผมจะไม่ดำเนินการไปหาที่ชาร์จแบตเตอรี่เอามาดัดแปลงให้ลูกค้าในช็อตนี้ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเกิน เกินที่ลูกค้าอาจจะรับอาจจะรับไม่ได้ในค่าใช้จ่าย มันเท่าไหร่วะวิทย์ก็ร้อยกว่าบาทนั่นแหละก็ไม่ได้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ดำเนินการนำที่ชาร์จแบตมือถือเก่าที่มันมีเยอะแยะตามบ้านเอามาให้ผมสักอันหนึ่งสองอันผมก็มาดูว่าไอ้ตัวไหนมันพอที่จะดัดแปลงแรงดันไฟได้ผมก็จะทำ แล้วก็จะ แจ็คตัวนี้ก็สิบบาทนั่นแหละไปซื้อมาใส่แล้วก็จะดำเนินการเข้าไป ไอ้ตัวนี้ถึงจะใช้งานได้ ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ชาร์จ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปดัดแปลงใส่เองนี่ก็ต้องคำนวณเวลานะว่าจะต้องชาร์จเท่าไหร่ แต่ส่วนมากมันจะเป็นชาร์จเกินนะครับ ในกรณีนั้นนะครับเพื่อนๆ นี่คือการดำเนินงานของช่าง ช่างวิทย์เนี่ยนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ โอเคเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้านำพาในส่วนของที่ชาร์จ โทรศัพท์มือถือมาเราค่อยมาดูกันอีกช็อตหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ดำเนินการเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ได้มาดูข้างในมันแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะโอ้สนุกเหมือนกันไม่ถึงนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ เวลาเอาไปคาดหัวนะครับ ถ้าถ้าเปิดถ้าเปิดเลยเนี่ย ถ้าไม่มีสีฟ้าขึ้นเนี่ยมันก็ติดอยู่นะ แต่เป็นการเปิดแบบไม่ไม่อัตโนมัติไง เราจะปัดแบบนี้ไม่ได้ไง ถ้าเราเปิดสีฟ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้ เอาไปคาดไว้ตรงหัวปุ๊บเนี่ยเวลาเวลาเราจะปิดเครื่องก็แฟบ แฟบเปิดปิด เปิดปิด เปิดปิด เล็งไว้ตรงหัวเลย ถ้าใครมีศัตรูแล้วก็โอเคเลยมันสีฟ้ามันอยู่ตรงหัวมึงเล็งมาตรงนี้นะ <laughs> โอเคไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ